เอ้าผู้สาวมาจริงๆด้วยวะยูโร เอ้าผู้สาวมา ทำไงอ่ะ
ไม่รู้เลย
นี่ผู้สาว ไอ้ยิ้มด้วยว่ะไอ้ยิ้มด้วยอ่ะ เย็ดเย็ดเคเย็ดเค สวัสดีครับผมเจิ้นอย่างเฟียวฮะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมเป็นวัยรุ่นในตำนานแล้วกันนะครับวัยรุ่นยุค 90 ไม่ใช่ 90นะประมาณ 2000 ต้นแล้วกันนะครับบอกเลยว่าคันนี้เป็นหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับวันนี้ไม่มีเวฟไม่มีพีซิกหรือไม่มีรุ่นอื่นพามาดูรุ่นเก่ารุ่นเก่าเลยนะครับไปดูเลยดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างก่อนที่จะไปดูรถไปพบกับช่างดีกว่าน้องชายของผมเองนะครับ
ครับ
สวัสดีครับโอ้โหนานๆได้เจอกันทีเรานี่
นี่ ห่างหายกันเป็นปีครับ
ยูโรจำได้ไหมน้องชายเองนะครับก็ยูโรตัวตึง วัยรุ่นรถลงข้างทางเดี๋ยวขึ้น
Okay.
teaser ได้ดูนี่โอ้ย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 
ร้านสักโจไปจากแรงเลย นี่
นี่เป็นไงทุกคนโอ้โห
โปรเจกต์กำลังทำอยู่ครับเวฟร้อย
นี่เวฟร้อยในตำนาน
ลงป่าอ้อย
เวฟร้อยฉายาลงป่าไว้นะคันนั้นนะคันนี้เป็นรุ่นอะไรยูโร
โซนิกครับพี่
นี่โซนิกในตำนานเลย
ใช่
วัยรุ่นสมัยก่อนนี่คือใครๆก็อยากได้นะโซนิกนะ
ใช่ครับ รถในฝันพี่รถในฝัน
นี่รถในฝัน
เลยเอามาทำสักหน่อย
นี่เป็นไงอันนี้เป็นรถขี่เล่นนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
นี่นะรถขี่เล่นเอาไว้ขี่จ่ายตลาด
นี่
ขี่จ่ายตลาดแบบซื้อน้ำปงน้ำปั่นแถวบ้าน นะครับเดี๋ยวพามาดูดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะ
ครับ
นี่โอ้โห ยูโรคันนี้จ่ายตลาดจริงไหม
พี่เอาไว้ขี่เล่นแถวคำชะอีครับ
เอาไว้ขิง
ใช่
เอาไว้ซื้อขิงซื้อข่าเฮ้
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะทุกคนนะเอาไว้ก็เป็นรถของน้องเนาะเอาไว้ขี่เล่นเนาะนะครับคันนี้ทำเองไหม
ครับ ทำเองพี่เพิ่งเสร็จเลยครับ
นี่เป็นไงทุกคนน้องชายก็พัฒนาฝีมือมาเยอะมากนะครับก็ตอนนี้ก็มีงานเกี่ยวกับรถจะเป็นพวกลูกใหญ่เนาะซะส่วนใหญ่เนาะ
Okay.
ครับ
นะครับแต่ก่อนที่เรารู้กันก็คือยูโรเนี่ยอยู่กับผมมาก็โอ้หลายปีนะทุกคนนะประมาณ
วาง ประมาณ
10 ปีได้นะ
ใช่ครับ
ครับก็ตั้งแต่น้องยังเด็กๆอ่ะนะครับก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ10
<laughs>
กว่าปีนะครับก็น้องก็มีแฟนน้องก็แยกตัวออกมานะครับมาทำ
ครับ เปิดอู่ครับ
ก็ดูเนาะ
<laughs>
แถวคำชีนะครับก็
ใช่ครับมาอุดหนุนได้ครับ
ช่วงนี้เป็นตัวตึงของคำชีหน่อยนะครับเพราะว่าตัวตึงจริงๆนะก็น้องทำแถวคำชีเนี่ยจะเป็นรถแรงซะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะมาจากของน้องนะ
ครับ
ครับมาดูดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างยูโรมาชุดบนมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็ มีปั๊มข้างบน
อันนี้เป็นฐานดำเนาะ
ครับ
นี่นะทุกคน
ติดมากับรถ
ที่มาของรถเลยนะครับก็จะมีเป็นประกับด้วยอันนี้คือของแต่งเนี่ยคือตำนานมากเลยนะ
ครับ <laughs>
นี่ ตำนานมากเลยนะทุกคนดูดิไอ้เหี้ยอย่างเก่าเลยเนี่ย
ของเก็บครับของเก็บ <laughs>
โอ้โหตำนานจัด
เก็บตั้งแต่อยู่อู่ช่างโจ้แล้วครับ
นี่ขโมยมาด้วย
ใช่ขโมยมาเลยนี่
นี่นะคนดูโอ้โหเก่าจัดนะครับ
อะไรสะสมพี่
อะไรสะสมใช่ไหม
จากร้านเมื่อก่อนทำกับลูกพี่ <laughs> เขาทิ้งเราก็เก็บไว้
นี่อยู่กับช่างโจเนาะ นี่แต่ก่อนจะเป็นเว็บร้อย
ครับ
เว็บร้อยนี่คืออะไรเพื่อนเลย
อะไรเพื่อนคันหนึ่งคันแรกนะครับ
เว็บร้อยอะไรเพื่อนนะ
เรียบร้อย น้ำเงิน
นี่ คันนี้เป็นโซนิกอะไรช่าง
ใส่ช่าง
โซนิกอะไรช่างนะ
<laughs> ของลูกค้าด้วยเขาทิ้งเราก็ขอ
<laughs> ของลูกค้าด้วย จับมาใส่เอา
ครับ
นี่เป็นไงทุกคน
อะไรเก็บครับแต่เด็ก
นี่โอ้คันนี้มีแผงคอด้วยนะ
ครับ
นี่แผงคอเป็นแผงคอวี
ของวง
นะครับ นี่
DKT ครับ
ของหน้าดำด้วยนะ
ครับ
นี่เป็นไงทุกคนนู่นไงของแบรนด์นะเว้ย ของแบรนด์นะถ้าเปรียบเป็น ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงนะอันนี้คือของแบรนด์นะทุกคนอันนี้คือแบรนด์เนมนะผมบอกไว้ก่อนนะนะครับถ้าเป็นเทียบ เขาเรียกว่าไงเสื้อผ้า ฟิลล่าอะไรพวกนี้เนาะในกล่องไนกี้อันนี้ก็จะเป็นแบบ DKT ลูกสูบแคมอะไรก็เป็นเต้บ้านสวนอะไรพวกนี้นะ นะครับอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ <laughs> พูดไปเรื่อยนะ <laughs> นะครับมีฝั่งนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
มีสวิตช์ปิดเปิดครับ
อันนี้สวิตช์อะไรนี่
ปิดเปิดครับ
ปิดเปิดเครื่องเหรอ
แม่นครับ
นี่ทุกคน ก็ใหญ่ทรงวัยรุ่นตั้งแต่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ
ดิบเทือนครับดิบเทือน
นี่ดิฟเถื่อนดิฟเถื่อนของแท้ของแท้บอกเลยถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นป่ะอันนี้คือถังน้ำมันนะอันนี้ไม่ใช่
ไม่รู้มีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีน้ำมันไหม มีแต่จะขับอย่างเดียว
โอ้จะหมดเลยพี่ขับแป๊บเดียว
<laughs> ก็ว่าอยู่นี่ไม่มีสายนะทุกคนนี่มีค้างสายเลยนี่มันจะติดให้ทุกคนได้ฟังไหมเนี่ยถามจริงนะครับถ้าไม่ได้ติดให้ฟังก็ขออภัยนะครับตอนนี้โอ้โหลมจังวะเฮ้ย ใช้ได้ปะ สาวมาดูนะเว้ยเมื่อกี้เห็นเขายืนมองอยู่นะ ประมาณ 3-4 คน 5 คนนะ นี่
อยากเลี้ยวเลี้ยวมา
ไอ้
เออ
ยักษ์ เป็นไง ตอนแรกก็อยู่ข้างบนว่าจะถ่ายข้างบนนะครับวิวสวยมากนะข้างบนนะแต่ว่าลมมากนะครับ
โคตรลมครับ
ขนาดหลบมาอยู่ข้างล่างแล้วนะนะครับก็ยังลมเหมือนเดิมเนาะนี่มาดูเครื่องดีกว่ามายูโร โอ้เดี๋ยวก่อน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 
เอาหม้อน้ำก่อนพี่หม้อน้ำก่อน
เอ้าผู้สาวมาจริงๆด้วยว่ะยูโร เอ้าผู้สาวมา ทำไงอ่ะ
Nope.
ตอนแรกเขาอยู่ข้างบนนะเว้ย
วินเชื่อเขา
นี่ผู้สาวมาผู้สาวมาแซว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 สาว ผู้สาวอ่ะ ยิงสาวยิงจ้า อีผู้สาว ไอ้ยิ้มด้วยว่ะไอ้ยิ้มด้วยอ่ะ <laughs> ยิ้มด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
อยากเฟี้ยวเลี้ยวมา
บอกแล้วว่าอยากเปียก็เลี้ยวมาเลี้ยวมาจริงด้วยว่ะเฮ้ยนี่ไปแล้วมีเขินนิดๆด้วยเมื่อกี้นะมาดูหม้อน้ำดีกว่านอกเรื่องไปเยอะแล้วนะครับหม้อน้ำเป็นของอะไรเอ่ย
ของ CBR ครับ
อันนี้ของ CBR เนาะ
จะเป็นงานสาง
มีงานมิเนียม
ครับ
นี่เป็นไงทุกคน CBR นี่เป็นหม้อน้ำแบบทรงเล็ก
ครับ
เหมาะกับทรงมากเลยนะรถโคตรต่ำอ่ะบอกเลยเหี้ยต่ำจัดเลยนะครับดูดิ
มีแค่นี้ ครับ
ดูระยะมันดิ ปกตินี่คือมันเยอะมากเลยนะ
แผงคอบนล่างเป็นมีเนียมพี่
โอ้เออว่ะข้างล่างเป็นมีเนียมด้วยนะทุกคนนี่
Okay.
ข้างล่างเป็นมีเนียมนะครับมา
โชคหน้าก็ทำสีครับ 2K ทำเองครับอันนี้
โอ้อันนี้ทำเองด้วย
ครับ
เย็ดเงาจังวะในการ แก้ว <laughs> นี่จานผมชอบมากเลยว่ะจานไฮไลท์มากเลยทุกคนนี่จานไทเทเนียม
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับมันไหม้ครับ
เฮ้ยนี่เป็นไงโอ้โหโหจัดจานไทเทว่ะทุกคนเคยเห็นปะล่ะนี่ จานไทเทนะเนี่ย
เบรกทีนี้
หายากกันนี่
ควันท่วมเลยครับ
โอ้โหเป็นไงโคตรตึงอะครับน้องๆบอกเลยนี่ล้อเป็นของอะไรเอ่ย
ไม่รู้ครับ
ล้อเป็นน่าจะบันไซนะคิดว่านะครับนะ
ครับน่าจะบันไฟครับธรรมดา
นี่เป็นสีแดงเนาะยางก็เป็น เขาเรียกอะไรนะแบทแลก
ครับ
แบทแลกพิลลี่
ไปหมดแล้ว
โหไม่มีดอกเลยโอ้โหนะครับหายหมดแล้วนะครับนี่ผมชอบมากเลยคือเครื่องนะคันนี้นะดูดิโอ้โหไฮไลท์คือเครื่องเลยทุกคนอะไรของเครื่องวะนี่เฮ้ยโอ้โห รถขี่เล่นจริงวะนี่
ขี่เล่นพี่เอาไว้แว้น
นี่เป็นไงโอ้โหขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาเต็ม
เอ้าน็อตเครื่องหายเลยนี่
อ้าว หายตัวไหนวะเฮ้ย เมื่อกี้ยังอยู่อยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ ใช่พี่โอ้
บันไลแล้วไงนี่งานนี้
น่าจะหลุดออกแล้วนี่
หายเลี้ยว รถแรงจัดนะครับผมบอกเลยว่าเสียงคันนี้โหดมากนะตอนนี้ขับมาเนาะแต่ว่าน้ำมันไม่มีแล้วอะทุกคนจะทำไงอะทุกคน
ครับโครงก็ทำเพิ่งทำใหม่ครับพี่
อันนี้ก็ทำใหม่เหรอ
ครับ
นี
2K ค่รับ
มาดูฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนะมาดูฝั่งนี้ดีกว่ามาดูฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้พอดีเลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหสวยมากนะดูดิ สีแบบเงาเลยนะทุกคนนะเงาวิกเลยดูดิโอ้โหสวยมากอันนี้ฝีมือน้องชายทำเองนะทุกคนเครื่องเป็นสเต็ปอะไรเอ่ย
Okay.
6ครับ
ใช่เหรอ
ไอ78 ชัก 14ครับ
78ชัก14
ครับ
เป็นเสื้ออลูมิเนียมอลลอย
ครับ
นี่
รถขี่เล่นครับ
โอ้รถขี่เล่นแท้
ซื้อไปซื้อขิง
นี่เป็นไงละมึงเป็นไงเราบอกแล้วรถคันนี้มาเต็มพร้อมต้มยำบอกเลย <laughs> นะครับแล้วก็เป็นคาบูอะไรเอ่ย
เคเหลี่ยมครับ
นี่เป็นเคเหลี่ยมเนาะนี่ปากเท่าไหร่คันนี้
ครับ ประมาณ3
34
34 35นี่แหละ
34 35เนาะ
ครับคันนี้ไล่ยังไม่จบครับน้ำมันยังไม่ไล่ครับ
โคตร อันนี้ยังไม่จบ นี่เป็นไงโคตรตึงอ่ะผมบอกเลยเสียงโคตรตึงอ่ะเดี๋ยวค่อยฟังเสียงเดี๋ยวค่อยฟังเสียงบอกเลยคันนี้ตึงมากนะทุกคนนะตึงจัดเลยอันนี้เป็นน้ำมันอะไร
น้ำมันคันนี้ยัง95อยู่ครับเพราะว่าเพิ่งติดเครื่องครับ
ยัง อ๋อยังเป็น95อยู่
ครับ
ยังไม่ได้ไล่ครบเนาะ
ครับ
นี่นะครับดูโอ้โหเป็นไงทรงโคตรได้อ่ะผมบอกเลย เนี่ย
ชอบครับเมื่อก่อน
ทรงโคตรได้ รถในฝันเลยนะทุกคนผมก็ชอบนะตอนอยู่ม.2 ม.3 นี่คือขอให้พ่อแบบซื้อให้นะแต่พ่อบอกโอ้เอามาทำไม รถมันแบบ มันเป็นทรงอย่างเงี้ยแต่เราชอบนะครับ
แต่ก่ อนชอบพี่นกครับยกล้อ
นี่เอ๊ะเป็นไงโอ้โห
ดูทุกวันครับ FC เลย
FC อะเป็นไงทุกคนนี่มีสติกเกอร์ด้วยว่ะนี่ยูโรอูเถื่อน
เดือดพี่เดือด
เดือดนะนี่ซอยกลางเดือดเป็นไงทุกคนเน็ตเค โคตรตึงนะครับนี่โอ้โหเบาะในตำนานโอ้โหเบาะในตำนาน
ทหารไทยทันวะ
โอ้โหใครชันว่าเฮ้ร้านเดิมเนี่ยพงพิทักษ์โอ้โหตำนานจะจัดคันนี้ <laughs> เบาะนี่คือแบบของแร่แล้วนะครับอันนี้เป็นของแร่นะของแร่ของมุกดาหารเลยนะทุกคนนี่เป็นเบาะเจ้าแรกเลยของมุกดาหารเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยยังไงเบาะซิ่งเนี่ย ยังไงโอ้โหโคตรตึงนะครับแล้วดูท้ายโอ้โหอันนี้เป็นท้ายมีเนียมทั้งเส้นเลยนะทุกคนดูดิ โอ้โห คงตั๊กแตนมาเลยเชียนะครับไฟก็ไม่มีใส่ไปเพื่ออะไรนี่ <laughs> ใส่เอาทรง
ใช่พี่
นี่ ถอดเลยนี่จะได้เท่ไปนะครับนี่โอ้โหสวยมากสวยมากนะครับมาดูโชคดีกว่ามา
โช้คเป็น YS แท้ครับ
โชคเป็นใบเน็ตเนาะยังไง นี่นี่นี่เป็นไงทุกคนเป็นไงมีระยะให้ด้วยนะเด้งดึงๆอ่ะ
นี่
<laughs> นี่
ยางก็
ยางเป็นของอะไรตัวนี้
IRC ครับ
RC เนาะป้ายเหลืองเนาะ
ครับ
นี่เป็นไงไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วตอนนี้
<laughs> ยางเป็นคุณปู่แล้วนะทุกคนนะตอนนี้เป็นคุณปู่แล้วนะ
ครับ
แตกลายไปหมดแล้วนะ <laughs>
ไม่ได้ค่อยขับครับ
เนี่ยแตกลายไปหมดแล้วเนี่ยเห็นปะแตกลายไปหมดแล้วนี่ <laughs> นะครับสเตอร์เท่าไหร่นี่
โอซากิ 415 ครับข้างหน้า
โมซากิ
18 ข้างหลัง 34 ครับ
เอาไว้แบบขับเล่นของแท้
ครับ
นี่
ระยะทาง
ขับเล่นของแท้นะทุกคนนะโคตรตึงนะครับบอกเลยนะครับอยากฟังเสียงนะแต่ว่า
ไกลๆครับ
แม่เดี๋ยวขึ้นไปฟังเสียงข้างบนดีกว่านะทุกคนนะ
มันติดยาก
มันติดยากนะเพราะว่าเราต้องใช้ แรงส่งมหาศาลนะครับเพื่อที่จะติดรถคันนี้นะผมบอกเลยนะครับ ถ้ากล้ามขาไม่ขึ้นนี่คือแบบไม่ได้อะไม่ติดอะผมบอกเลย <laughs> อันนี้โคตรตึงนะครับ arm เป็นของน้าดำเหมือนกันนะครับนี่เป็น
ครับ
arm รุ่นเก่าด้วยนะ arm ไข่นะครับเป็นรุ่นเก่ามาดูท่อดีกว่าก่อนที่จะไปฟังเสียงเดี๋ยวมาดูท่อก่อนนี่ลูก70เท่าไหร่นะ
78 ครับ
78นี่ Nope. โอ้โหตึงท่อปู่
ท่อก็รุ่นเก่าเลยครับ
มหาชัยรุ่นเก่าด้วยนะครับนี่เป็นท่อแข่งนะทุกคนนะโอ้โหโคตรตึงบอกเลย สวยมากนี่ยังไงโอ้หายากอยู่นะท่อรุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นตัวเก่าๆเนาะแต่ทุกวันนี้ก็จะมีแบบทรงเหมือนกันแต่เป็นตัวใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นแบบที่เขาแบบออกแบบมาดีขึ้นนะครับพัฒนาก็สวยมากขึ้นรอยเชื่อมก็จะดีขึ้นแต่ตัวนี้ยังเป็นรอยเชื่อมเก่าอยู่เห็นปะ นี่นะครับการไล่คอยังเป็นแบบนี้อยู่นะ นี่ ถ้าเป็นทุกวันเนี้ยไล่คอสวยกว่านี้เยอะนะครับสวยกว่านี้เยอะเนาะนี่สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนโอ้โหเดี๋ยวจะไปฟังเสียงถ้ามันติดนะเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนไปติดให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันจะติดไหมเนาะ นี่ทุกคนติดแล้วนะครับเมื่อกี้โอ้โห ลำบากนะครับนี่ฟังเสียง โอ้ยโอ้ยดีนะ เย็ดเย็ดเคเย็ดเค โอ้โหโดดเป็นกบเลย โอ้โหโคตรแรงบอกเลยโคตรแรงคันนี้แรงมากนะครับโอ้โดดเป็นกบเลยทุกคนเป็นไงเสียงอย่างโหดบอกแล้วว่าเสียงอย่างโหดอย่าดับนะเว้ยขี้เกียจกลับไป เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูทุกคน โอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมากทุกคนบอกเลยว่าเร็วมากคันนี้ โอ้โห
เอาไม่อยู่พี่
ไม่อยู่อ่ะ เฮ้ย โอเคโอเคโอ้โหยังไงทุกคน
เกือบตาย
<laughs> ผมบอกแล้วว่าคันนี้แรงมากนะโอ้โหเดือดมากเดือดจัดเลยคันนี้
เอาไม่อยู่ครับเมื่อกี้เกือบลงคลองกันแล้ว
โอ้โห โดดไปกบเลยนะ
แค่สองเกียร์เองนะพี่
สองเกงเหรอ โอเคยังไงทุกคนโอ้โหโหดมากนะครับ ตำนานคันเก่าเป็นเวฟร้อยลงข้างทางคันนี้มึงจะเอาโซนิกลงคลองเหรอเฮ้ย
ถ้าลงคลองเมื่อกี้นี่ลง
นี่
เขาเรียกอะไรนะ
ลงทุ่งนานี่ไอ้ลงข้างนี้ไม่เท่าไหร่นะเว้ยแต่มึงลงตรงเนี้ยหนามก็จับเห็นปะไอ้เหี้ยมึงมันไล่เลยนะกูจะบอกให้
เกือบตายเมื่อกี้
โอ้โหยังไงทุกคนเดือดมากนะครับอันนี้น้องทำเองนะนี่นะครับก็คลิปนี้จะประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวให้น้องฝากร้านดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูร้านของน้องนะครับคลิปหน้าเนาะนี่นะมาฝากร้านนิดนึงยูโร
ร้านยูโรซอยกลางครับคำจะอีน้องเอ็ดดงครับ
นี่ Okay. เป็นไง น้องเย็นดงนะทุกคนอายุน้องเท่าไหร่แนะนำไป
เพิ่ง 21 ปีครับ
เป็นไง21 ปีทุกคน
ปีนี้ก็คัดทหารเลยพี่
นี่ไม่ติดหรอกติดหรอกส่วนสูงไม่ได้
ยังอยู่เลยนี่
ส่วนสูงไม่ได้ส่วนสูงไม่ได้ไม่ติดหรอกส่วนสูงไม่ได้นะครับนี่อนาคตตามรอยเต้บ้านสวนแน่นอนนะทุกคนบอกเลยนี่ยังไงโหดมากนะครับ
<laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ก็ใครอยากติดตามคันนี้ก็ไปดูในเฟซน้องนายนะทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าลาไปก่อน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ